ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลวังแดงครับ อำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ อยู่แปลงมันพี่
ลำชีนิรอด
ครับ อันนี้มันนี่ปลูกมาประมาณกี่เดือนแล้วครับ
ประมาณเดือนนี้เดือนอะไรวะเนี่ยสามเดือน
สามเดือน
อ่า
ครับ
สามเดือน
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะกับมันกับกับมันเราอะฮะ
มันก็มีบ้างแมลงพวกเพลี้ยอะไรเงี้ยนะ
อืม เพลี้ยไฟไรแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าเพลี้ยไฟลายแดงอะไร
มันมันเป็นยังไงอะใบมันมีไหมไอ้ที่ที่มันกินอยู่อะ
ใบใบใบเริ่มดีละ
อ๋อใบใบ
อ่า
ใบจะเป็นลักษณะนี้
อืม อืม
อ๋อ
แต่นี้แต่นี้มันหายละ
มันจะเป็น
ไหม
ใบไม่ไหม้
อ่าใบไม่ไหม้
ออกแดง
แบบนี้นะ
ครับใบแดงแดงอ่ะ
เออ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 สีนั้นนะใช่ป่ะ
ครับ
นั่นแหละ
มันจะหมดน้ำเลี้ยง
ๆ อันนี้
อืม
มาฉีดครั้งที่สามแล้วมั้ง
ครับ
ครับ
ครั้งที่สามแล้ว
เริ่มดีขึ้นเริ่มอาทิตย์
ครับ
โอเคดูสังเกตดูยอดอ่อนมันขึ้นมาอ่าใบเริ่มแล้วเนาะ
ใบเริ่มแล้วครับ ครับ
อืม
ตอนตอนแรกมันมันเป็นเยอะไหม
เยอะเยอะเยอะอยู่
อืม
แต่หายละมันก็
กำลังดีขึ้น
ครับ
ครับ
รอดวิกฤตละ
ครับ
อ๋อรอวิกฤตแล้ว
ใช้ตัวไหน
<laughs> ใช้ไอเนี่ยอาดี
อาดีสองห้าห้าหนึ่ง
ครับสองห้าห้าหนึ่ง
ครับ
อืมขึ้นครั้งที่สามแล้ว
ครับ
พ่นครั้งที่สาม
ครับ
ตอนนี้ก็ใบก็เริ่มดีขึ้น สะอาดขึ้น
ครับ
ครับ
มีความมันขึ้นละ
ครับ ความเขียวขึ้น
ใบ อ่า
แสดงว่าใบก็เริ่มสร้าง
ใบ ครับ
คลอโรฟิลล์
ครับผม
หรือสร้างสะเอ่อสิ่งที่มันทำให้เขียวขึ้นมา
แต่ดินเล่าๆนี่เริ่มจะมีหัวน้อยแล้วนะ
ครับ
อืมเมื่อกี้เห็นเดินหักมันออกมันเป็นยังไงอาทิตย์
ถ้าใบเล่า มันเยอะเกินต้นมัน
โอ้มันแน่น
แย่งอาหารกัน
มันแน่นเกิน
อ๋อแน่นเกิน
ครับ ครับ
ถ้าปล่อยไว้ก็หัวก็เล็ก
ครับ
ประมาณนั้นไหมเนาะ
ครับ ครับผมก็
อืม
หักมันออกบ้างให้มันแค่มีอยากว่าต้นสองต้นพอ
ครับ
อืม
ตักอยากได้ที่ต้นแข็งแรงสวย
ใช่เลือกเลือกเหมือนเลือกไอ้ลูกมันเหมือนกันเนาะ
ๆครับ
ลูกไม่ดีก็เด็ดทิ้ง
ครับ
โดยภาพรวมแล้วมันก็ดีนะเนี่ยดูดูมองดูไกลๆสะท้อนแดด
ครับผม ครับผม
เนาะ
ครับ
เป็นมันดี
เริ่มละมันใบถ้ามันเริ่มสมบูรณ์ใบมันเริ่มยังไง
ครับ
ใบมันเริ่มเงา
แตกยอดอ่อนมาเรื่อย
ครับแตกยอดอ่อนถือว่าพุ่งเร็วอะเนี่ย
ๆ ครับ
พุ่งเร็วเนาะมารอบนั้นยังไม่ไม่ไม่ขนาดนี้เนาะ
ครับ
รอบแรกเราฉีดกันวันไหนวะจำได้ไหมผมจดไว้ผมไม่ได้ดูอ่ะ
วันวันที่สิบเดือนอะไรอ่ะ
รอบแรกอะนะ
อ่าวันที่สิบ
เมื่อเดือนที่แล้วเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับวันที่สิบแล้วก็มาทีสิบห้า
ครับ
เอ้ยวันที่มันสิบสิบห้าวันนะเนาะ
ครับ
แต่เจ้าอีรอบสองแท้เร่งรอบหน่อยก่อนก่อนสิบห้าวันเนาะ
มัน
เพราะว่า
เพลี้ยมันลงเยอะ
อ่ามัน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 ค่อนข้างที่แบบว่ามันไม่งามอะ
ครับ
ออกไม่งามเลย
ใบมันเป็นจุดๆแดงๆ
อ่า
ฮะ
อ่าใบเป็นจุดอ่าใบเป็นจุดแบบเนี้ย
ก็เลยเร่งรอบขึ้นมา
ใบ อ่า
หน่อยนึง
ก็เลยเร่งรอบอันนี้ก็หายละใบเริ่มหมดละเนี่ย
ครับ
รอยใบเก่ามันยังอยู่ไอ้ที่เป็นจุดนั่นนะ
ครับ
ผลวิกฤตแล้วอ่ะ
ครับ
ว่าไงเชื่อมั่นไหม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
ครับผมเชื่อมั่น
บอกต่อกันไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
หรือหรือ
บอกต่อไปเรื่อยๆอยู่นะ
หรือ
ครับ
แต่จะรับงานทันหรือเปล่า
หรือหรือจะให้มาดูว่าอ่ะทิศจะให้มาดูไหม
<laughs>
เออไร่ของทิศลำชีเนี่ยอยู่ตรงไหนข้ามอ่ามัน
วัด
ดู
วัดเขาเรียกวัดอะไรนะวัดไอ
สำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์
อืมเอาฝาก อาร์ ดี กับท่านผู้ชมหน่อยสิ
ครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ครับ หรือทาง Facebook YouTube ดร.กร Channel ครับ
ลากันเลยเดี๋ยวไปต่อที่อื่นก่อน
ครับ จะไปต่อที่อื่นครับ
ครับผม
ขอบคุณทิศมากทิศ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับใช้ได้ใช้ได้จะเห็นของยายเกดไงเอ๊ะยายเกดทำไมใบเลื่อมแท้ของยายเกดตกที่หลังผมเหมือนกัน
อ่า
แต่เอ๊ะของยายเกดเขาทำไมใบเลื่อมแต่พ่อตัวถามดูยายเกดเขาใช่อะไรบ้าง <laughs> ยายเกดบอกขยายบีบมามานะ
ครับ
ก็เลย
ลองเลย
เออตัวเองโทรถามไม่บิมดูเอออย่ามันยังไงนะ
เลือกต้นสวยๆไว้มั้ง
เลือกต้นสวยไปอากาศมันก็ได้ลงด้วยไง
ครับ
มัน
แสแสงมันจะได้เข้าถึงด้วย
แน่นจัด เออ
อืมแสงเข้าไม่ถึงก็
ถึงว่าต้องเสียดาย
แต่ว่าก็แตกไหม
อืมเนี่ยสองต้นก็เบลเลอร์เลยเนี่ย
ครับ
เราเสียดายมันโอ้โหเต็มลงหมดอ่ะ
ตอนนี้ก็รอตั้งหัว
อืม แตกเราอย่างนี้นะ
แต่ว่าใบก็ดีขึ้น
ใบดี ใบเริ่ม
ครับแตกไหมมาเรื่อยอีอันเก่าก็เริ่มทิ้งไปมั่ง
อ่า อ่าเริ่มทิ้งไป
แตกไหมใบสะอาดย้ำด้วย
เยี่ยม
ใบมันแมลงไม่ลง
ไม่มีแล้วนี่ใต้บงใต้ใบไม่มีแล้ว
ครับไม่มี ตอนแรกเยอะ
โอ้โห
เดี๋ยวก็
แน่น ไม่เห็นสีใบมันเลย แน่นเปี้ยเลยโอ้โหแหกแผ่นดินมาเลย ตายแล้วกู ถึงก็ อันนี้มันก็มีป้องกันอยู่แล้วไงแต่ว่ามันไม่ถึงแล้วแบบว่าเอาฆ่าไง
ครับ
ไม่ถึงกับฆ่าโดยตรงเออ
ไม่ไม่ฆ่าแต่ว่า ช่วยลดได้
เออมันลดได้ อีตอนมาฉีดอี รอบก็ไม่เชื่อก็ยังนะยังมีอยู่นะ
ครับ
เนาะยังมีเออ
มีมีผมยังเห็นอยู่ผมที่ที่มาวันนั้น
ยังมี อันนี้เอี่ยมไปเลยนะ ก็ฉีดไปรอบมันเอี่ยม มาทีอ้าวมันไปหมดแล้วนี่หว่า
อยู่ เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ด็อกเตอร์กรเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นโดยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี